สวัสดีครับ ผมวันมาริโอ้ เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็ทุกคนช่วยกันซ้อมครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยหมัดเตะขาครับ
อ่าแล้ววันนี้วันมาริโอมาเจอกับเสกสรรเคยเจอกันยัง
ครับ เคยเจอกันแล้วครับ
กี่ครั้ง
สองครับ
สองครั้งเลยวันนั้นต่อยกันที่ครั้งแรกต่อยที่
ครับผม บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เป็นไง
ครับผม ก็ชนะ
ชนะเข้ามา
ครับผม
ที่บุรีรัมย์นี่เวทเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าคือเวทนี้เลยแล้วครั้งที่สองนี่ต่อยกันที่
ครับผม อยุธยา
อยุธยาเป็นไงวันนั้น
ชนะ
ชนะเข้ามาอีกก็เวทเท่าไหร่
ครับผม ไม่เสมอครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะครั้งที่สอง
อ๋อ อ๋อ
ครับผมครับผม
คือต่อยเขานี่ที่บุรีรัมย์นี่ชนะ
เสมอ
เสมออ๋อแล้วมาต่อยที่อยุธยา
ครับ อยุธยา
นี่ชนะเขา
ครับครับ
ก็เวทร้อยสามห้าเหมือนกัน
ครับผม
อืมแล้ววันนี้ไฟไฟที่สาม
ครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็มวยหมัดเหมือนกันนะครับ
อ่าแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ตามสไตล์ของเราครับ
อ่าก็คือไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อืมแล้วอย่างตอนนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ดีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับผม
แล้วอย่างวันนี้น้ำหนักถ้าเกิดเข้าไปสอบมาเกินหรือมาขาดคิดว่า
ก็น่าจะมาพอดีครับ
สบายสบายไม่มีปัญหาแน่เรื่องน้ำหนัก
ครับครับ ครับไม่มีครับผม
อ่าเรียกว่าเย็นนี้พร้อมย้ำชัยกลับบ้านเราได้ต่อป่ะ
ครับผม
อืมพร้อมเลยนะ
พร้อมครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เกือบเกือบสองร้อยครับ
เกือบสองร้อยแล้วเนาะ
ครับ
เออวันไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศ
สเปนนะครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับภาษาสเปนเลยก็ได้อ่ะ
Toda la gente de España, por favor, mucho apoyo, que hoy vamos con todo.
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับครับผม